พี่น้องเครือข่ายครับช่วยเก็บของด้วยนะครับ อย่าเพิ่งแยกย้ายไปไหนนะครับเดี๋ยวเราจะรวมตัวที่
พี่ยอด
หอประชุมอีกครั้งนะครับ
เวลานี้ไม่ขยับนะพี่ยอด
พี่น้องเครือข่ายทั้งเหนือใต้อีสานนะครับ
พี่ยอด
เต็มแล้ว
สาธุ ได้นะถอยออกมาได้ถอยออกมาไปพี่ยอดเข้าพี่ยอดเข้า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรได้อยู่กับหลวงปู่ก็นี่แล้ว ตัวเล็กมาลูกลงมานั่งลงมา นั่งลงมากับหลวงปู่นี่ อ้าว
รถบรรทุกครับเจ้าที่จะรถบรรทุกเปิดท้ายเลยครับ
สวัสดีนะครับ
ต้อง 84 84
ไปครับไป
ขาเบียดนะขาเบียด
อันหนึ่ง ลูกพี่เรากระเป๋า
รถขับดีๆนะเว้ย
แล้วจอร์จกลับอะครับ
ไม่เขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับ
อ๋อ <laughs> ผมตกใจนึกว่า
ไม่
ครับ
ได้
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ เดี๋ยวบอกพี่ท็อปแล้วก็ ขอบารมีหน่อย บอกจอร์จขับดีๆ มาแต่หัวหน่อย
ลูกครึ่งพี่ลูกครึ่งไทยเขมร ลูกครึ่งไทยเขมร
เขาตีเขมรมาแล้วพี่
แต่เข้าตีเขมรแตกแล้ว ตีเขมรแตกออกมาเป็นก้อนเนี่ย ตีเขมรแตกออกมาเป็นอย่างเงี้ย
ยิ้มบานกันเลยยิ้มบาน
บึมบรองไบรบลึงบลึงเมียมจุม ยิ้มหวาน ลูกครึ่งเขมรเนี่ยครับไทยเขมรเนอะ เนอะ เนอะดูดิ
เนี่ยที่อย่างเงี้ยถ่ายเอาไม่ได้เว้ยขอโทษเลยพี่
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวหม่อมเล่นอีก
เรียบร้อย
เรียบร้อย
จ้ากันลูกจ้า
หลวงตากลับแล้วหลวงตากลับแล้ว หลวงตากลับแล้วเสร็จสิ้นพิธีมาเก็บของ ร่วมกตัญญูเก็บของครับวันนี้ ก็ร่วมกตัญญู นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง แท็กมันตีเขมรแตกนี่ไง นี่ไงออกตีเขมรแตกออกมาเป็นแบบเนี้ย <laughs> เนอะ เนอะ ฮะ อารมณ์ดีเลยอยู่กับแม่เนอะ เนอะ อยู่กับแม่อารมณ์ดีเลยดิเด็ก เมื่อกี้หลวงตาเป่าหัวให้ด้วย หลวงตาเป่าหัวให้ด้วยเนาะ เนอะ จ้า ดี โอ้ยเมื่อกี้มาวินกราบหลวงปู่นะเมื่อกี้มาวินใส่นี่ให้ลุงยอดใช่ไหม มาวินโปรยดอกไม้ให้ลุงยอดด้วยใช่ไหมเมื่อกี้นี้ <laughs>
เดินผิวเลย